สองบาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องทุกทุกคนครับมาพบกับสองบาวในช่วงแรงๆครับผมมื้อนี้
ครับผมวันนี้สองมากับภาพพี่น้องเขาป่าไผ่เนาะ
เมนครับผม
เขาส่วงแรงๆครับผมมันจะมาห่อนเนาะ
เมนครับ
ครับผมหลังจากสองบ่าวพาพี่น้องตากปลาแห้งปลาแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวเนาะ
เมนครับผม
ปลารสแดดเดียวครับผม
บ่ได้มาจอบเบิ่งจักเทียครับผมมื้อนี้ก็เลยสิมาจอบเบิ่งครับ
ครับ แม่นครับ
ก่อนสองบาวสิเข้าป่าไผ่ครับผม
มีอย่างเบา
สองบาวมีแนวดีๆมาบอกครับผม
ครับ
นี่ครับจุฬาเซรั่มครับผม
ครับผม
ใส่ดีเลยมาบอกต่อครับผมนี่
แม่นครับ
พี่ๆน่ะน่ะสั่งไปแล้วกลับมาสั่งซ้ำหลายรอบแห้งครับ
แม่นครับผม
แมนครับซอยลดเลื่อนริ้วรอยครับผมจุดด่างดำหลังเฮ็ดหนากระจ่างใสขึ้นครับผม
แม่แม่มันก็สั่งเขามาเรื่อยเนาะ
แมนครับผม
ลูก สองขวดลูกสามขวดลูกสี่ขวดเนาะโอ้ยหลายท่านหลายคนแห้งครับผม
แมนครับ คุณลางคนเอาเป็นโปรเป็นเซตไปครับสามขวดครับผมนี่แหละครับจุฬาเซรั่มครับผม
แม่นครับ ฝากไว้เด้อครับผมติดต่อสองมาเมื่อใดเนาะ
แมนครับผม
ครับผมเดี๋ยวสองบ่าวทักกลับหาเด้อครับผม
แมนครับ ไปครับผมมื้อนี้เป็นหลุมของสองบามาครับว่าสองบาสีหมานมาครับมื้อนี้
ไปหมานอยู่แล้วเนาะเขาสวนปลาเฮา
ไปครับ เห็นมาตั้งเจ้าโคจิเคแล้วครับนี่
แม่นครับ
โอ้ยเข่าป่ากันจนมืดจนค่ำครับ
แต่งไปน้ำเนาะ
นี่ครับผม
ครับผม
มือนะครับกอนี่ขึ้นแบบหลาย เอานี่ก็แม่นตัวนี้
แม่นครับผมค่อยๆด้วย
พี่พี่พี่ครับพี่ ขึ้นแบบหลายนอเลยครับบานนี้
เข้าป่าเหมือนมืดสลัวเลยครับผม
อันนี้ก็ขึ้นนอมากเลยเปล่า
แม่นครับ ก็ได้เข้าป่าหลายมือกินหอดครับผม
แม่นครับ ผ้าตากปลาแห้งครับผม
ครับ แม่แม่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเด้อครับผมปลาช่อนแห้งปลารสแห้งครับผม
แม่นครับผม ขึ้นมาแล้วนอ สองนอเลย
แม่นครับ แม่น
สามนอเลยพี่
แม่นเบาๆ
เมียนเนี่ย พี่พี่พี่ สามนอตัวนั้นกับแม่ตัวนั้นก็ขึ้นมาคือกัน
แม่นครับ เขาปลาช่วงมืดๆครับ
แม่นมันก็น่าจะขึ้นนอมากครับ
สองเบาเอาเฟืองเอาหยางคุ้มมาเด้อครับผมเอาแกบแล้วก็ถ้าพอเพิ่นก็มาแต่งคุ้มใหม่ครับผม
แม่นครับ
เพิ่นก็เอาดินทับอีกชั้นหนึ่งเนาะ
แม่น
ครับผม
ว่าสองเบาเอาปุ๋ยใส่แล้วก็ขี้งัวขี้ไก่ใส่ครับผม
แม่นครับ
แล้วก็เอาใบเพิ่นนี่ครับปกเป็นโค่นเหมือนไงเลยครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็เลยมาแต่งใหม่ นอนหนึ่งเบา
นี่ไง
อุ้ย
สุกินี่เก็บได้หรือ
เนียน ย่างย่างเป็นมาทั้งนานยังไงอยู่
ยัง
นี่ครับ
แข็งง่ายเติบได้ป่ะลายแห้งครับรอบนี้
แมน
น้ำสองมาไปเลยครับผม
ที่ว่ารอบรุ่นเนี่ยจะได้จับหลายอยู่ครับผมเพราะว่าเห็นนอหน่อยเพิ่นหลายแห้ง
ครับผม
เพิ่นมาเฮ็ดคู่เพิ่นใหม่ครับเฮ็ดอ้อมนั่นเหมือนแบบสูบน้ำใส่ว่าซั่นครับ ส่วนหลายทางคุณสิเห็นหลายเนาะ
แม่นแต่ว่าห้ามามืดพด
อยู่ฟังคุณ แม่น มาหอดป่าก็เป็น เกือบหกโมงแล้วครับ นี่
เอาไปทำนี่ เปลี่ยนบรรยากาศหาหน่อใหม่ครับผม
นี่ครับ นี่ไม่ยาก ขึ้นมาใหม่หลายแง่มึงเนี่ย
แม่นบ่
แม่นี่นอเพิ่น เนี่ย ขึ้นมาใหม่เห็นแทบทุกกอครับ นอนหน่อย
มันนี่ก็จงไว้คือ
นอนหน่อยมันตรงใหญ่ครับ อยู่ท่านี่มันออกดีมันถือมันถือแดดเบาๆนี่ล่ะนี่นี่กอนี่
เฮ้ย
แหง่กันออก
เอาได้ปะ
เอาได้อยู่นอเดียว นอนี่นี่เรือบ่ได้ครับ
แกงเปิดได้เนาะมาเนาะ
นี่ นี่ละเดี๋ยวเอาทุกที่นี่ไปแกงใส่น้ำ
กำลังสิมืดกักมืดแน่แล้วบัน
นี่ครับนี่กอนี่แห้งหลายบ้างเนี่ย
ใช่
อาดบ้าวเลย พี่
โอ
โอ้้ย
ย
นี่ครับนอบักใหญ่เลยครับผม
เอาได้สามนอปะ
ได้สาม
สี่ สี่กับแหนง
อุ้ยหุ่นบักเลิกหนึ่งเบา
ใบไผ่กับคุ้มอีกที่หนึ่งเนาะ
แม่นครับผม กอเดียวแกงอิ่มครับผม
เดินตามสองบามาครับ ทางไหนล่ะ
แค่พุ่นเอาลองกลางได้เปล่า
มา สลัวสลัวแล้วก็มืดแห้ง
เดือดมืดแล้ว นี่ตัวนี้ขึ้นมาสองนอหรอ
ทยอยเก็บไปเรื่อยครับผม
พี่กับสองนอ
แม่นบ่
ชุดรุ่นใดนี่ นี่ยังไงนึง
บ่มีนอบ่
ตัวนั้นก็สองตัวนี้ก็สองนอน
แม่นบ่
แม่นนี่
มื่นมือเอาได้
แม่นเอาได้
มืดแห้งครับมืดตื้อๆเลย
นี่แหนงไงครับผม ตะกี้ถ้าพี่น้องไปไต่เห็ดแบบมาไต่หน่อไม้ได้บ้านนี้ แมง แมงเขาเริ่มใหญ่แล้วครับ มันเป็นนอแหนง
แม่น ไผ่ไผ่เพิ่นก็ยังคุ้มหนาดินอยู่เด้อครับผม
แม่นครับ
นี่ปะ
เป็นก็บ่เห็น อันนี้ก็นั่น เบา
หลายบ่
พอนี่สามบ่ได้ ขึ้นมาใหม่อ่ะ
อืม ว่าน่ะมีบ่เอาผู้มาได้แต่งออกเบิดซ้ำ
ก่อนนี้บ่เห็นขึ้นพ่อต้นแล้ว
มือตื้อๆครับผม
บ่เห็นเห็นแต่นอหน่อย
หึ
เขียนหน่อยหลายหลายแน่นี่
แม่นบ่
แม่นเห็นเต้นถ้าดูเห็นบ่นี่ นี่นี่แต่เสียงเพิ่นเต้น
อยากพาพี่น้องเบิ่งหยัง <laughs> มืดตื้อๆไปเลยครับผม
ถ้าอย่างนี้มาให้เด็ดแตงครับยังอยู่ที่ขาคู่ครับ
ใบไผ่ยังคุ้มดินหลายเด้อครับผม
สี่บ้าโอ้ยก้อนนี่สามสี่
แม่นบ่
แต่บ่ได้เด้เอาบ่ได้ นี่เอาก้อนนี้ก่อนบ้าง อุ้ยใบไผ่ขึ้นหนาเถอะ
อืมถ้าพอเราใส่บ่
หืมเจ้าก็ข่อยละใส่
แม่นบ่ แม่นถ้าพอเราใส่อีก
แม่นบ่
แม่น
อืม
อืม
บ้า เห็นมันนอนนึงนี่
ใส่หน่อไม้ได้บ่
อืมอุ้ยยังได้อีกเลยกูได้นี่
แม่น
นี่แต่ว่าเบิ่งก่อนนี่ พี่
ปาด
สามสี่
เดี๋ยวค่อยเอา
เมียนเหมือนรุ่นครับนี่ นี่
นี่ก็ออกไหม
เมียนเป็นก็ออกไหมเหมือนรุ่นครับนี่ นี่ก็เมียนนี่ก็เมียน นี่ทางที่จะออกลาย นี่ก่อนนะ
เออ
ดีบ้างก่อนนี่ก่อน แมงกะลาย นี่ไง นะครับ เอาผลไม่อยู่
ไหน
นี่ก้อน ก้อนนี่กอกดีดีเลย แล้วมูว่านอนหน่อยเพิ่งขึ้นมาอีกบ่ ก้อนนี่ปีนี้ได้หลายแล้ว
งานต่อครับผม
นะคือ คือน้องคุณกับไงนี่ เอาเอานอนนี่ก็เป็นสีนี่เบา
ว่าได้
เป็นโคนเร็วเร็ว
ต้องหาอย่างมาคุ้มไว้เนาะเพราะมันขึ้นโค่นเร็ว
แมน นี่นอนนี่นึกว่าต้นแห้งแต่บ่แห้ง นอนหน่อยมันขึ้นนี่อยู่นี่ นี่โคน
มือตื้อ
จนคำจนหมื่นครับ โอปลาถิ่มใหม่ครับผมทำเอากันได้มามาเบิ่งกันใหม่ก่อนครับนะ
ครับว่าได้แกงเนาะ
แม่น เดี๋ยวหน่อยเต็มเลย
เห็นบรรยากาศไหมครับผม บ่เห็นอย่างเลย <laughs> เห็นแต่ตัวบ่ต้น
มาอีกตอนนึง อ่ะแหงขึ้นหลายแล้ว พี่มา เอาตัวก็เริ่มแม่งยากได้ป่ะ อีกตอนนึง
นี่ปะ มันไม่เป่าหรอกมันเห็นแต่ตาเหลืองๆ
เพิ่งแหงเพิ่งหอ แนวมันก็ใหญ่ด้วยล่ะ
ไม่ได้
เรื่องหน่อย ตื่นตื่นคุณ นอ แต่ไกลบ่เคลียร์นี่ออกดีครับ
แม่นครับ ไป เอกสองแถวสุดท้ายบ่
เอา คือยังมีเศษบาน
ฮะ
เอามาหันยางร่องนี้เนาะ <laughs> ก็ว่าก็มีเศษ นี่แต่นอบ้าง
นี่บ่
เดี๋ยวเด้อ แต่แน่บ่เห็น
<laughs> มืดตื้อๆบ่เห็นหยังเลยครับผม
กี่เบ้า แม่นบ่ล่ะบ่แม่นซ้ำ
เบิดแล้วบ่
<laughs> อีกหน่อยนึง
จงไว้ซะนอน
หน่อยช่วงใหม่เนาะ
จงไว้ครับ
ถ้าถึงแดง อันนี้ก็ขึ้นนอมาแล้ว นอแบบง่ายเลยนะ
มาไต่เขียบบ่
เขียนหน่อยหลาย
เนี่ย
รอ
เบิดแล้วบ่
สุดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ใส่เบิ่งใส่หลายส่ำใดครับมัน
นี่ เกือบเต็มกระเป๋าครับ
โอ้ย เที่ยวเบิ่ง
เบิ่งจะออกเบิ่งครับ
อู้ของดี
นี่หอยของดีครับ นี่ของดีครับผม จุฬาเซรั่มครับ
ครับ
อุ้ยมันนี่นอไงได้บ้างนี่
ได้หลายเติบเนาะแต่ว่าถ้ามาเหมือนมืดแม่แม่
นี่ครับผม
เพิ่นก็สิบ่เห็นกอไผ่งามๆของสองบ่าว
นี่แหละเอาไปปอกอัดถุงพอดีเลยครับนี่ซ้ำนี่
แม่นครับผม จักหน่อยเด้อครับถาก่อนจักหน่อยครับผมเดี๋ยว
แม่ครับผม
มีหน่อไม้อัดถุงแล้วเนาะ
กำลังเห็นหลายครับผม
ครับ
นี่เนาะ
อ่ะนี่แหละครับผมยอดได้ยอดหมันที่สองบ่าวภาพแม่แม่มาเข้าสวนครับผมหลังจาก
แมน
สองบ่าวอบป่าสองมือเนาะ
แมนครับผม
ครับ ฝาก อุดหนุนเด้อครับผม ครับ อุดหนุนป่าแห่งป่าหยังสองบ่าวเด้อครับผม
แมนครับผม
ครับ เอานี่แหละครับผมก้อนสองบ่าวสิกลับบ้านฝากจุฬาเซรั่มไว้พี่น้อง แม่แม่ท่านใดสนใจก็ทักมาสองบ่าวได้ครับผม
แมนครับผมสวัสดีหลายอย่างครับผมเรื่องดีร้อยครับเรื่องจุดด่างดำแล้วก็เฮ็ดให้หน้าใสขึ้นครับนี่
แม่นครับผม
ผมมีแอลกอฮอล์ด้วยครับผมแพ้ง่ายนี่ใส่ได้ครับผม
ครับ
จุฬาเซรั่มครับสองบอใส่มานี่หลายปีเลยครับผม
แม่น
แม่แม่พี่พี่หลายคนสั่งไปแล้วก็กลับมาสั่งซ้ำนี่หลายรอบแห้งครับ
ครับหลายรอบอยู่เนาะ
แมนครับ ขนาดสองบาวนี่ตากแดดครับผมขึ้นผู้ขึ้นผานี่หน้ายังเกลี้ยงยังใสออกอยู่ครับผม
แม่นครับ
นี่นะครับตัวซอยได้ดีสองบาวครับผม
จุฬาเซรั่มครับผม
จุฬาเซรั่มครับ
ไปสองบ่าวก็ขอฝากความมาในเพียงสำนี้เนาะเอาบ่าวเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านเฮาครับ นี่เอาไปแกงครับผม
โอ้ยในหมอกง่ายเลย เมื่อนั้นก็เก็บไปส่งเพิ่นอยู่พวกน้องพริกเนาะ
แม่น
ได้แต่ห้าสิบบาทครับ
<laughs> นิดเดียวเนาะมือหน่อย
แมน
แกง
มื้อนั้นบ่ได้หลายปานนี้
ประมาณสี่หาคนครับผม
แมนมา บ่แมนได้เบา
แม่นบ่
หกคนเจ็ดคนอยู่เด้กินมื้อนั้น
ครับ อันนี้แหละครับความหมานครับผมบ่าวต้นกับบ่าวพุ่มก็ขอลาไปก่อนครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมมาต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
พักหน่อยๆพักนานๆเด้อครับผม
ครับผมอ่ะมืดแล้วครับผม
ไปครับ
เป่าอัพคลิปลงให้เบิ่งครับ
มืดตึ๊บเลยครับบาดนี้
ไปกลับบ้านครับผม